แรงบันดาลใจเป็นอย่างคุณครูอั๋นคือได้มาปลูกกล้วยด่างครับ
ใช้เวลาว่างครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นข่าวอยากหารายได้เสริมก็เลยเอามาปลูก แต่ปลูกแล้วก็มัก ที่นี่ก็เลยแบบขยายต่อ เรื่อยๆแล้วก็ขายตลาดน้ำครับ
ครับก็คือตอนนั้นคือกล้วยกำลังเป็นราคาเนาะ
แม่นครับ
เป็นราคาคือราคาสูง
ครับ
ที่นี่ก็เลยสนใจ ก็เลย
ครับผม
อันนี้คือเฮาได้พันธุ์มาจากไสครับ
อันนี้สั่งมาจากเฟซในกลุ่มครับ
เฟซในกลุ่มกล้วยด่างเลย
กลุ่มแม่นครับเป็นตลาดเลยครับ
ครับ
ก็สิมีอยู่นี่ปลูกไว้6สายพันธุ์ครับ
อันนี้เฮามีการดูแลรักษาจังไดครับตัวนี้
ก็
ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาบ่ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอกครับ แล้วก็ระวังพวกหนอนครับหนอน
ศัตรูของเขาคือหนอน
แม่นครับ หนอนกับตั๊กแตนกินใบ
ครับเฮามีวิธีรักษาไงดีกับศัตรูเขา
ก็ หนอนจะขึ้นมาตอนกลางคืนครับคือปลูกผักก็ต้องมาเก็บออกทีละตัวเพราะอยู่นี่บ่ใส่ยาครับบ่ใส่ยาฆ่าแมลง
ครับ ครับ
ส่วนมากจะเก็บออก เก็บขา
สวัสดีครับสวัสดีพบกับทัสไทยบ้านคือเก่านะครับผมครับสำหรับมื้อนี้กสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมสวนกล้วยด่างครับผมพิกัดก็อยู่บ้านโนนม่วงนะครับผม ตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับผมครับสวนนี้ก็จะเป็นสวนของคุณครูอั๋นนะครับ คุณครูอั๋นก็ใช้เวลาว่างนะครับในการสอนหนังสือนะครับ ได้มาปลูกกล้วยด่างครับผมเดี๋ยวเฮาสิไปสัมภาษณ์คุณครูอั๋นกันครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครูอั๋นครับณัฐพลบุญพิมลเจ้าของสวนกล้วยด่างน้องไอริครับ
กล้วยด่างน้องไอริ
ครับผม
ครับ แรงบันดาลใจเป็นอย่างคุณครูอั๋นคือได้มาปลูกกล้วยด่างครับ
ใช้เวลาว่างครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นข่าวอยากหารายได้เสริมก็เลยเอามาปลูก แต่ปลูกแล้วก็ มัก ที่นี่ก็เลยแบบขยายต่อ เรื่อยๆแล้วก็ขายตลาดน้ำครับ
ครับก็คือตอนนั้นคือกล้วยกำลังเป็นราคาเนาะเป็นราคาคือราคาสูง
แม่นครับ ครับ
ที่นี่ก็เลยสนใจ ก็เลย
ครับผม
อันนี้คือเฮาได้พันธุ์มาจากไสครับ
อันนี้สั่งมาจากเฟซในกลุ่มครับ
เฟซในกลุ่มกล้วยด่างเลย
กลุ่มแม่นครับเป็นตลาดเลยครับ
ครับ
ก็สิมีอยู่นี่ปลูกไว้6สายพันธุ์ครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือกล้วยแดง
อันนี้คือกล้วยแดง
ครับผม
กล้วยแดงอันนี้ต้นนี้ซื้อมาอะไรมันเลยครับต้นนี้
ซื้อนอมา 4,000 ครับตะกี้ 4,000 นอหน่อยนอประมาณนี้แหละนอหน่อยๆแล้วทีนี้ก็เอามาปลูก
ครับ ครับ
มันก็ขยายขึ้นแล้วก็แยกออก
ครับ
เรื่อยๆครับ
อันนี้คือเขาแตกกอเนาะ
แม่นครับ
กล้วยพันธุ์นี้คือเขาแตกกอหลายบันไดครับ
ก็เรื่อยๆครับอันนี้ชุดที่6ครับชุดที่6แต่ละชุดก็สิประมาณนี้เลย
ครับ
หลายครับ
ครับ
จะนี่อีกกอหนึ่ง
นอประมาณนี้ขายเท่าไหร่
นอ ตอนนี้ก็สิเหลืออยู่หลักพันครับพันต้นๆครับแล้วแต่ไล่
หลัก 1,000 ต้นๆ
แม่นครับก็สิมีไล่ต่างกันครับแต่ละราคา
ความไล่ของเขานี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งใบเนาะ
แม่น ครับผมเขาสิ
เดี๋ยวเบิ่งไหนเนาะครับเนาะ
มีชื่อเอิ้นตั้งหาก
ครับ
อันนี้ก็สิเป็นลายเม็ดฝนก็สิถูกสุดแล้วในท้องตลาดตอนนี้ก็สิหลักร้อยหลักพันครับ
ครับ หลักร้อยถึงหลักพัน
ครับผม
อันนี้คือเขาต้นใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ต้นใหญ่ก็คือต้น เอาไว้ขยายพันธุ์ตัวนี้ นะครับ ลำต้นก็จะเป็น ถือว่าแดงเนาะ
แม่นครับ
ลำต้นแดง
นี่เขาเรียกว่าพื้นแดงครับ
พื้นแดง นี่ครับ แต่กอ อันนี้เขามีการดูแลรักษาจังไงครับตัวนี้
ก็
ก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาบ่ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอกครับแล้วก็ระวังพวกหนอนครับหนอน
ศัตรูของเขาคือหนอน
แม่นครับ หนอนกับตั๊กแตนกินใบ
ครับเขามีวิธีรักษาไงดีกับศัตรูเขา
ก็ หนอนจะขึ้นมาตอนกลางคืนครับคือปลูกผักก็ต้องมาเก็บออกทีละตัวเพราะอยู่นี่บ่ใส่ยาครับบ่ใส่ยาฆ่าแมลง
ครับ ครับ
ส่วนมากจะเก็บออก เก็บขา
ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกันครับแต่คนละสีอันนี้จะเป็นพื้นเขียวครับ
อ๋อ
พื้นจะเป็นสีเขียว
ครับ
อันนี้จะเป็นพื้นแดง
อันนี้พื้นเขียวเนาะนี่ให้เบิ้งเลย นี่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นไร่ด่างเนาะเขาเรียกว่ากล้วยด่างนะครับ
อันนี้จะเป็น
ลำต้นก็สีบ่แดงคือจัง ไอ้พันธุ์อีกพันธุ์นี้เนาะ
นี่ครับพื้นเขียวจะเป็นต้นหน่อยน้ำสองต้น
อ๋อนี่คือต้นน้อยเขา
ครับพื้นเขียว
นี่ฮะ อันนี้คือต้นน้อย ก็มีต้นน้อยสองต้น
ครับ
คือเขาปลูกเขาก็ปลูกแบบว่าคุณลุมปลูก ในพื้นที่หน้าบ้านเขาเลย
ขุดหลุม แม่นครับหลุมเนี่ยจะกว้าง60เซนลึก80ครับ
ครับ
ก็สิผสม ปุ๋ยคอกเป็นส่วนมากแล้วก็เอาเศษดินเศษหญ้าลงครับ
ครับ
ก็บ่ค่อยได้ซื้อปุ๋ยใส่ดอก
กับปุ๋ยคอกอยู่ของงัวเขาเลย
ครับผม
นะครับ
แต่ละต้นไร่ก็สิบ่คือกันครับราคาก็สิต่างกัน
ครับอันนี้ก็พันธุ์เดียวกันไหมครับต้นกลาง
แม่นครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าลายไหมทองครับ
ๆลายไหมทอง
เนี่ยพื้นเขียวนี่
นี่
ใบก็สีลายแต่ว่าต้นนี้ให้ลูกสองสีครับเป็น สีเขียวแล้วก็อันนี้ต้นลูกเขาครับเป็นแดง original
อ๋อให้ลูกสองสี
แม่นครับ
ก็คือ สีแดง
ครับแล้วก็พื้นเขียวครับ
สีแดงแล้วก็พื้นเขียว แดงตั้งต้นเลย
แดงใบ
ครับ อันพันธุ์นี้เด้อครับ
อันนี้ก็แดง คือกันครับแต่ว่าเป็นลายเม็ดฝนเม็ดฝนเพ่นครับเพ่นก็คือจะมีเขียวติดออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าเพ่นบ่หลาย
ครับก็จะเป็นลายเม็ดฝนเนาะ
แม่น
นี่ฮะ เป็นคล้ายๆคือจังเม็ดฝนครับ
ลายรุ่นแรกครับ มันนี้จังมาพัฒนาต่อเป็นแดงสยามแดงสยามก็จะเป็นพวกลายแบบนี้
ลัก
เพราะว่า
อ๋อ
ออกจากห้องแลบครับ
ครับ
ก็สิเป็นลายใหม่ แลบในที่นี้ก็คือแบบพอเนื้อเยื่อครับจะได้ออกมาเป็นลายใหม่อันนี้ตัวอย่างเนื้อเยื่อครับ
นะครับเบิร์ขอเบิ้งนะครับ
อันนี้ตัวอย่างเนื้อเยื่อมันจะ
อ๋อนี่อันนี้คือเป็นพอเนื้อเยื่อ
แม่นครับ
แต่ว่ามันสิบ่แม่นสีแดงเนี่ยเนาะ
ออกมาจะมารุ่นเขียวกันครับนี่ต้นน้อยก็จะเป็นเขียวๆแล้วก็สิมีสีติดออกมาหน่อยหนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าใหญ่ขึ้นจะเป็นแบบลายใด
ครับเนี่ย ครับ ก็ต้องเบิ่งตอนมันใหญ่นำ
แม่นครับ
อันนี้คือเป็นเนื้อเยื่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับอีก ถัดลงมาครับข้างล่าง
เป็นกล้วยป่าครับปลาด่างลายวากิว
ลายวากิว
เนี่ยก็สิเป็นลาย
อ๋อเป็นลายขาว
ขาวขึ้นเนื้อวากิว
อ๋อนี่ครับ
นะครับ
ลายสวยงามเลย
ต้นนี้จะเป็นสองลายครับ
ครับ
เรียกว่า ลายวากิวแล้วก็ลายหินอ่อนครับนี่
ลายหินอ่อน
เนี่ย
อ๋อมันมีสองลายอยู่ในต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
โอ้ลายหินอ่อนเนี่ยฮะท่านผู้ชม ให้เบิ่งไกลๆ
กล้วยป่าราคาจะถือครับหลักร้อยประมาณ300ถึง1,100ครับหลักร้อย
ราคาเขาเนาะครับ
ครับผม
ครับตัวนี้เด้อ
อันนี้ปลาปัวด่าง นี่ครับจะเป็นสีเหลืองเอกลักษณ์เขา
อ๋อนี่
จะเป็นด่างเหลืองครับ
เป็นด่างเหลือง
อันนี้ก็เริ่มต้น500 บาทถ้านอหน่อยก็มาเอาอยู่สวนก็สิ บ่เกินนี้ครับ
ครับบ่เกิน500เนาะ
ครับผม
พันธุ์เดียวกันเลยป่ะครับเนี่ย
พันธุ์เดียวกันครับอดีตด่างน้อย
ครับ
อันนี้มันด่างมันออกด่างเขียวก็เลย ปลูกไว้
อ๋อ มันออกด่างหน่อยเนาะนี่เนาะ
เนี่ยนะครับแต่ว่าลูกเขาก็สิด่างหลายเยอะเพราะว่ามันเหลือง
ครับ
นอนเหลือง อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับกล้วยบ้านเฮานี่แหละกล้วยน้ำว้าแต่ว่ามันออกด่าง
กล้วยน้ำว้ามันออกแดง
แม่นครับ
มันคือออกแดง
มันมีหลายครับน้ำว้ากล้วยทุกสายพันธุ์ในไทยมีด่างเบิดหมู่นี่จะราคาสูงเพราะว่ามัน
อ๋อ
นอมันออกน้อยครับ
ออกนอหน่อย
ครับผม
อันนี้ราคาอะไรเนี่ยครับ
อันนี้หลักพันขึ้นครับ
ครับ
1,500ถึง3,000แล้วแต่ลาย อันนี้ไล่นิดเดียวเองครับ
อ๋อ ครับ
ต้นนี้ก็จะเป็นกล้วยป่าครับกล้วยป่าลายหินอ่อน
กล้วยป่า
เนี่ยครับอันนี้เป็นลายหินอ่อนเลย
ต้องมาเบิ่งไกลๆเนาะ
ครับ
มันจึงสิเห็นลายมัน
อันนี้นอกำลังแตกออก
นี่ครับเป็นลายหินอ่อนโอ้สวยงามครับคันเบิ่งไกลๆนี่สวยเลย จะเป็นลายขาวๆ
แล้วก็ต้นอยู่ข้างหน้าก็ลายเดียวกันครับลายหินอ่อนนี่ครับ แต่ว่าต้นนี้จะชัดกว่าจากกอเดียวกันครับจากสองต้นนี้มาจากกอเดียวกัน
กอเดียวกันกับต้นเมื่อกี้
แม่นครับแต่ว่าลายจะเข้มจะชัดกว่า
โอ้นี่ลายสวยงามเลย นี่ให้เบิ่งใกล้
หมู่เหนียวมาบ่ได้ซื้อครับ แลก
โอ้แลกกัน
แม่นครับเขาแลก สองต้น
คือจังแลกในกลุ่มเพื่อนนี่จังสิบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้นี่ครับเป็นลายเห็นบ่
ต้นไม้อยู่นี่ส่วนมากก็มีแต่แลกเอาครับบ่ค่อยได้ซื้อ
ครับ หมู่ต้นน้อยๆเด้อครับ
หมู่ต้นน้อยอยู่นี่ขุดมาจากนั้นครับจากต้นนั้น
อ๋อเขาแบ่งแยกมา
แม่นครับ มันจะให้สีเขียว
ต้นน้อยเขาก็ปลูก
ตะกี้อยู่นี่ก็มีหากอ
ครับ
ขุดขายเบิดกอใหญ่อยู่
ครับ นี่แตกกอดีเนาะครับเนาะ
นี่ต้นนี้ก็
โอ้แตกกอมันกำลังแตกกอขึ้นตัวนี้
แม่นครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม เบิ่ง
หมูนี่จะมีราคาสูงกว่า
อันนี้เสียราคาแพงกว่าพันนี่
อันนี้ เริ่มหลักพันครับ 1,500 ถึง 5,000แต่ขายเป็นกองเถอะก็
ครับ
3,000 ครับ 3,500
ตัวนี้พันธุ์เดียวกันกับไอ้ตัวที่เขาไทยครั้งแรกบ่แรกๆบ่
แม่นครับแต่ว่าเป็นไร่แยกออกเป็นไร่ครับคนละไร่
คนละลาย
แม่นครับอันนี้เขาเรียกว่า
นี่ลายเขา
ไหมทอง
ลายไหมทอง
ครับอันนี้เบิ้งก้านก็ได้เบิ้งก้านกับต้นไร่มันจะเป็นพื้นเขียวครับมันจะบ่แดงคือ
ครับ ต้นมันบ่แม่นบ่แดงแห้งเนาะ
ครับจะออกเป็นสีเขียว
ครับโอ้อันนี้มันใหม่ห้อยใหม่เนาะ
แม่นครับอันนี้โดนเดี๋ยวก็ติดตัดออก
อากาศร้อน
มักแดดประเทศไทยครับ
ครับ
แห้งแดด
โอ้นี่พันธุ์เดียวกันเนาะครับเนาะ
อันนี้พันธุ์เดียวกันอันนี้
ต้นน้อยเนาะโอ้งามเลยสวยงามเลยครับ
ครับอันนี้ลายพายุครับ
ครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มักสวยงามเนาะไปประดับตกแต่งครับอยู่บ้าน
แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็น กล้วยตานีครับ
กล้วยตานี
อันนี้กล้วยตานีอีหลี 100% อันนี้เพิ่งตัดกิ่มอยู่นี่สองกอครับตัดออกเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เพิ่นก็เลยสั่งซื้อผมก็เอาให้เป็นเงาเลย
โอ้
สองเงาครับก็จะมีนอ
ออกนอกัน
ก็สีขาวๆจังซี่แหละก็สิมีนอเผือกนอลายเนี่ย
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนอก็ได้
โอ้นี่นอเขา
นอ นี่ก็
โอ้นอหน่อยๆอยู่
สิไล่ตาหน่อยเลยครับ
โอ้นอหน่อยๆเนาะ
มีอยู่สามนออันนี้หญ้า นี่ครับ
นอหน่อยๆขาวๆครับ
นอขาวเลย ก็สีด่างตาหน่อยครับ
โอ้ต้นใหญ่เนาะนี่เนาะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับกล้วยหมู่นี่
อันนี้หลักร้อยครับ
โอ้หลักร้อย
300ถึง
ครับ
1,500จะบ่น่าจะเกินนี้แม่นครับ
ก็ถือว่ายังเป็นราคา ก็พอได้เนาะ
พอได้ครับ
นี่ครับให้มาเบิ่งนะครับบรรยากาศ อันนี้ก็คืออยู่หน้าบ้านเลยเนาะ
หน้าบ้านครับ
หน้าบ้านก็มีเถียงนาหน่อยพร้อม เถียงนาอันนี้ก็เป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจ
เนี่ยเหลืองเรียนมากกับ
เนาะหม่องนี้
มานอนพัก อันนี้ก็เฮ็ดเองครับ
นี่ครับ เฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเองผู้เดียวก็จะมีกล้วยอันอื่นแจมมานำบ่ดัง
ครับ
ปลูก
เนี่ยเบิ่งเลย การตลาดของน้องอันนี่คือ เฮาขายผ่านทางใดครับ
ผมขาย ผ่านเฟซครับผ่านกลุ่มแม่นครับแต่ส่วนมาก
Facebook
กับเพิ่นก็มาพ้อเพิ่นก็ย่างมาถามแล้ว
อืม
ก็ขุดให้เลยบ่ได้ขายเป็นกระถางครับส่วนมากจะขายเป็นต้นเลยแล้วก็ส่ง
ครับ
ลังต้นก็ส่งไปรษณีย์ห่อตุ่มห่อหากไป
ครับอืม
ห่อหากมันไปส่งไปรษณีย์ไปให้เพิ่น
ส่งไปรษณีย์เฮาก็ส่งเนาะมารับเองเฮาก็
แม่นครับ
ขาย
ขาย
แล้วที่นี่อยากสอบถามรายได้ เฮาเคยได้เฮาได้เป็นเดือนหรือว่าได้เป็นต่อปีเฮาได้รายปานใดครับ
ก็แล้วแต่ช่วงโอกาสครับส่วนมากผมจะขายแค่ตอนร้อนเงิน
ครับ
สูงสุดที่เคยขายได้คือ60,000ต่อต้นครับ
60,000ต่อต้น
แม่นครับ
โอ้โห คือว่า
ครับช่วงต้นปี
ครับ
ช่วงต้นปีกับปลายปี64ครับ ได้
อืม
ก็ที่ต้นประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็เลยขายไปเลยแต่ว่ามันเป็นกล้วยแดงครับ แต่ช่วงนี้ราคามันลดลงแล้วก็น่าเก็บครับ
อยู่ ครับพันธุ์ที่อยู่สวนเฮานี่ต้นใดราคาแพงที่สุดครับ
ก็สิเนี่ยครับ
หมูแดงตัวแดงๆนี่เห็นบ่
แม่นครับให้สองสี
โอ้ อืม
อ๋อเรื่องแนะนำอีกต้นหนึ่งครับ
ครับโอ้ ไอ้ยอดสองยอดนี่นะ
แม่นครับอันนี้
อันนี้พันธุ์หยังครับนี่
ฟลอริดาครับฟลอริดาด่าง
ฟลอริดาด่าง
แม่นครับ
โอ้นี่ครับ
อันนี้ก็สิลักพันขึ้นครับ
อืมนี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ
ตะกี้มันผมมีอยู่4ต้นเอาไปแลกของเอาไปแลกค่าซีดแลกนาฬิกามาให้ลูก
ลาย ครับ อ๋อ
ก็เลยเหลืออยู่ต้นเดียว
อันนี้เฮาก็ตัดใบออกเนาะ
แม่นครับ
มันก็เลยเหลือสองใบ
ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็มีนอแล้วครับ
ครับ
แต่ประคันเด็ดสอดขึ้นมาแพงที่สุดก็คือต้นนี้ครับ
ครับ ต้นกลางๆนี่เลย
แม่นครับก็สิเป็น ไม้ทองประกายดาวมั้งเขาเอิ้นแต่ว่ามันเปลี่ยนสีไปแล้วล่ะเปลี่ยนลายไปแล้ว
ครับ ครับ
ก็ตัวอย่างก็มาเบิ่งเป็นลาย อันนี้พื้นเขียวครับอันนี้ก็จะเป็นลายธรรมดาแต่ว่าใบนี้ก็จะต่างจากหมู่
อืม มันต่างกันอยู่ในต้นเดียวกัน
แม่นครับ
อ๋อออกเหลืองเนาะตอนนั้นเนาะเหลืองแดง
ครับ
เนี่ยโอ้สวยงามเลย นะครับ เดี๋ยวอยากให้น้องอันนะครับฝากช่องทางการติดตามหรือผู้ที่สนใจอยากสีซื้อกล้วยด่างของเขาครับสามารถติดต่อหรือติดตามได้ช่องทางใดครับ
ก็สิมีเฟซครับเฟซเดี๋ยวให้อัน พิทัศน์ไทยบ้านเพิ่นแปะให้ครับแล้วก็เบอร์โทรครับ
ครับ
061-872-9599 ครับหรือว่าเข้าไปในเฟซแล้วก็ กดแฮชแท็กนะครับ
ครับผม
สวนกล้วยด่างน้องไอริครับก็สิขึ้นมา รายการขายของผมก็สิลงไว้หั่นครับ
ครับผมครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณน้องอันครับที่มาให้ ชมสวนนะครับกล้วยด่างของน้องอันนะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ